ฤดูกาล 2014 นะครับ
คุณผู้ชมคะถ้าหากพูดถึงความเป็นพ่อนะคะมีความหมายทั้งเป็นผู้ให้กำเนิดและเป็นผู้สร้างแรงบันดาลใจค่ะเช่นเดียวกับเด็กหนุ่มในอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนะคะที่ได้หันมาสนใจและใส่ใจกับการปั่นจักรยานอย่างจริงจังนะคะติดตามรายงานจากคุณอินทัศน์เพชรประสมกูลค่ะ
สายรักแห่งครอบครัวระหว่างสองพ่อลูกแห่งตำบลเวียงพางคำในอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายเป็นภาพที่คุ้นตาสำหรับความสามารถในการปั่นจักรยานเสือภูเขาอย่างต่อเนื่องมายาวนานกว่า 10 ปีจนกลายเป็นคู่หูดูโอต่างวัยที่อยู่เคียงข้างกันไม่ห่าง ทั้งการที่ลูกชายช่วยงานพ่อที่บ้านในการผลิตเสื้อผ้ารวมถึงการฝึกซ้อมจักรยานร่วมกันบนเส้นทางสายห้วยน้ำรินผ่านขึ้นไปยังพระมหาเจดีย์ชนะศึกแห่งองค์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช และสิ้นสุดที่ดอยผาหมีซึ่งปั่นเฉลี่ยวันละ 40 กิโลเมตรใน 6 วันต่อสัปดาห์
สุด หลังจากผมปั่นจักรยานแล้วเนี่ยครับทำให้ร่างกายผมดีขึ้นโดยไม่ต้องใช้ยารักษาโรคนะครับพอมีลูกก็ เห็น การออกกำลังกายของเราตั้งแต่เด็กมาทำให้เกิดการซึมซับเรื่องของการออกกำลังกายและเขาก็มีความชอบในการออกกำลังกายด้วยจักรยานครับก็เลยส่งเสริมมาตั้งแต่เด็กครับเริ่มปั่นจักรยานตั้งแต่5 ขวบครับ
ก็ จักรยานก็ ให้อะไรกับผมเยอะครับ ให้ชีวิตให้ร่างกาย การเรียนก็มีส่วนฮะ แบบผลงานอะไรพวกนี้ก็มาใช้ในการศึกษาได้ครับ อยากไปศึกษาต่อที่ไหนก็ทำผลงานส่งได้ครับผม อาจจะเป็นเริ่มจากแชมป์ประเทศไทย ติดทีมชาติ ไปแข่งต่างประเทศ แล้วก็ นำเงินที่ได้มา เลี้ยงพ่อครับ
ไม่ว่าสภาพอากาศจะหนาวเย็นสักเพียงไหนก็ไม่เป็นอุปสรรคต่อการฝึกซ้อมของสองพ่อลูกคู่นี้ โดยเฉพาะน้องธนาคารหรือเฟรมลูกชายวัย 15 ปีที่เคยคว้าแชมป์จักรยานเสือภูเขาประเทศไทยรายการสิงห์ไทยแลนด์โอเพ่นรุ่นอายุไม่เกิน 12 ปีและล่าสุดคือการคว้าเหรียญทองแดงกีฬาเยาวชน 17 จังหวัดภาคเหนือในทีลอซูเกม นอกจากน้องธนาคารจะมีความมุ่งมั่นในการฝึกซ้อมจักรยานอย่างเต็มที่แล้วการเล่นดนตรีก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่ช่วยสร้างความสุขให้เกิดขึ้นระหว่างสองพ่อลูกคู่นี้ครับ
ไอ้คนจนจำต้องทนปั่นรถถีบ จะไปจีบพี่น้องคนงาม พอไปถึงอ้ายก็ฟังเอิ้นถามพอไปถึงอ้ายก็ฟังเอิ้นถามพี่น้องคนงามกินข้าวแลงแล้วกา น้องได้ยินก็ปิดประตูดังปัง
บทเพลงจักรยานคนจน ที่ร้องเล่นร่วมกันที่ศูนย์วิจัยและพัฒนาชาน้ำมันและพืชน้ำมันเป็นเครื่องยืนยันถึงความน่ารักและความผูกพันอันเป็นแบบอย่างในการส่งเสริมกิจกรรมทางด้านกีฬาควบคู่ไปกับการส่งเสริมขวัญและกำลังใจจากครอบครัว
อ้ายเลยฟังดึงรถถีบออก
ซึ่งเป็นภาพความประทับใจให้กับผู้คนที่พบเห็นเพื่อส่งแรงใจเชียร์ให้ลูกชายหัวแก้วหัวแหวนคนนี้สานฝันให้กับตัวเองในการลงแข่งกีฬาเยาวชนแห่งชาติที่จังหวัดศรีสะเกษในเดือนมีนาคมหลังจากเสร็จสิ้นภารกิจในการร่วมเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันจักรยานเสือภูเขาดาวฮิลชิงแชมป์ประเทศไทยในบ่ายวันนี้ที่บริเวณวัดถ้ำผาจม อินทัศน์เพชรประสมกูลไทย PBS รายงานจากอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย
ข่าวกีฬา